เห็นเวลาลูกค้ามาดูบ้านกับเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเขาไม่มีภาระไม่มีนู่นนี่นั่นแต่ทำไมเวลาไปยื่นสินเชื่อจริงแล้วลูกค้าไม่ค่อยผ่านอะเกิดจากสาเหตุอะไร
อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกค้ายื่นกู้ ไม่ผ่านหรือว่ายื่นกู้ผ่านยากมาก นะครับจะมาเล่าให้ฟัง สาเหตุแรกเลยเนี่ย ก็คือแหล่งที่มาของรายได้ลูกค้าไม่ชัดเจนนะครับไม่สามารถแจ้งกับธนาคารได้ว่า เงินที่ได้มาเนี่ยมาจากแหล่งไหนมาจากช่องทางไหนกันแน่นะครับ2นะฮะ มีหนี้เกินรายได้นะครับคือแบงก์ชาติกำหนดว่าไม่มีหนี้ไม่ควรเกินรายได้ไม่ควรเกินรายได้เนี่ย3เท่านะฮะไม่ควรเกิน3เท่าของรายได้เนาะข้อ3นะครับ เครดิตเสียก็คือติดแบล็คลิสต์นั่นเองนะฮะมีประวัติการส่งล่าช้าหรือว่าชำระ ล่าช้านานเกินไปเนี่ยหรือว่ามีหลายๆตัวเป็นเขาเรียกแบล็คลิสต์หลายๆตัวเนี่ยทำให้ลูกค้ากู้ผ่านยากนะครับ อาจจะไม่ผ่านเลยก็ได้เนาะ แล้วก็ข้อต่อไปครับผม บริษัท ส่งงบ ไม่ตรงหรือว่าส่งงบล่าช้ายื่นภาษีล่าช้าอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้ลูกค้า กู้ไม่ผ่านเนาะสำหรับเคสพนักงานประจำเนาะ
อืม
อีกอันนึงนะสุดท้ายแล้วก็คือบริษัทติดแบล็คลิสต์กับธนาคารนะครับ
อืม
ไอ้2ข้อเมื่อกี้ที่ผมพูดมาเนี่ย เราไม่รู้เลยว่า ลูกค้าติดหรือเปล่าซึ่งเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นอกจากว่าเรายื่นเอกสารลูกค้าเข้าระบบแบงก์แล้วแต่แบงก์จะแจ้งมาเองว่า
อืม
ที่ลูกค้ากู้ไม่ผ่านนะคะเพราะว่าเหตุผลนี่นี่นี่เนาะอะไรประมาณนี้ครับผม
อืมอาโอเคก็บางอย่างเราอาจจะไม่สามารถที่จะ control ด้วยตัวเราได้นะคะแต่ว่าหลักๆอันไหนนะคะที่เกิดจากตัวของเราอย่างเช่นการรักษาเครดิตตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาจจะต้องดูบ้านด้วยเนาะว่าตามแบบว่า
ใช่
level อะค่ะฐานเงินเดือนที่ตัวเองได้ด้วย นะคะมันก็มีโอกาสในการแบบถ้าเราเลือกบ้านที่ราคาสูงเกินไปกับ รายได้ของเราอาจจะมีโอกาสที่จะไม่ผ่านได้แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะไตรมาสสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนนะคะได้บ้านตามที่
ต้องการใช่
ต้องการนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ